เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ทำอย่างไรถึงจะตัดกิเลสความรักความหลงได้คะ จะตัดนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคุณโยม เอาเป็นว่าลดก่อนดีไหม แล้วถ้าเกิดตัดได้แล้วก็เยี่ยมเลย หมดเมื่อไหร่แล้วก็นั่นเป็นพระอรหันต์เลย แต่ว่าระหว่างที่ยังตัดไม่หมดเนี่ย เราลดแล้วก็ควบคุมอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ทำความเสียหายกับชีวิตของเราเองจนเกินไปก่อน หลักการมีสามข้อ ข้อที่หนึ่งคือ ให้อยู่ใกล้กัลยาณมิตร คือคนที่ให้คำแนะนำในสิ่งดีๆกับเรา ชวนให้เราเองมีปัญหาเกิดขึ้นก็คิดไปในทางที่ดี แล้วก็ให้รู้จักการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย โดยสรุปก็คือว่าเป็นมิตรที่ชวนกันไปสู่ทางแห่งความสุข ทางแห่งความเจริญ ไม่ใช่ว่ากลุ้มเลย อ้าว ไปเดี๋ยวไปกินเหล้ากัน ปลอบใจด้วยการชวนไปกินเหล้า ไปไปผับกัน อย่างนี้แล้วก็รีบๆห่างๆเลยนะ จะเพิ่มความรักและความหลงให้เรานะไม่ลดหรอก ข้อที่สองคือเราเองต้องหมั่นพิจารณาโดยแยบคาย ศัพท์ธรรมะที่เรียกว่ามีโยนิโสมนสิการเนี่ย ก็คือว่าเออกัลยาณมิตรแนะนำอะไรมาแล้ว เราเองต้องคิดเป็นด้วยนะ ไม่ใช่เข้าหูซ้ายออกหูขวาเนี่ย ฟังแล้วเอามาไตร่ตรองคิดเออจริงนะ แล้วก็ตอกย้ำตัวเองให้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ประการที่สามคือให้สวดมนต์ทำสมาธิภาวนาสม่ำเสมอ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวลดความรักความหลงโดยปริยายให้ใจเราเองบริสุทธิ์กระจ่าง แล้วก็มีพลังใจในการสู้ชีวิต ขอให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขความเจริญตลอดไป เจริญพร